อืม เอาแล้ว up yes yes อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ว้า น่ะชะโดนะ Up yes <laughs> โอ้ big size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  โอ้ <laughs> โอ้โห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  big size big size ว้าว ว้าว มาแล้วอ๋อ ค่อยๆเล่น easy นะใจเย็นๆนะ ว้าว อ๋อ ว้าวเย้
ซีโร่
อ่า
ซีโร่ซีโร่ใช่ไหม
น่าจะ ห้านะไฟกิโล น่าจะไฟกิโล อืม
โอ้
<laughs>
โอ้อ้วนนะ
อ่า
เอออะไร
น่าจะประมาณ สี่ สี่โลเจ็ด ประมาณสี่โลเจ็ดขีดน่าจะได้ไม่ไม่ถึงห้าดี เกือบเกือบ <laughs>